สวัสดีค่ะ เราก็จะมาทำกระทงต่อกันเลยนะ วันนี้เราก็จะทำเป็นแบบที่4แล้วค่ะ คลิปที่4ของเรานะคะสำหรับปีนี้ เราก็จะทำฐานกระทง โดยเรียงแท่งข้าวโพดที่เป็นอาหารปลานะ โดยเรียงโดยแนวตั้งนะคะ ทุกคนจุ่มน้ำแล้วก็มาแปะ ให้ติดกันนะคะ คือเอามาติด เรียงไปเรื่อยๆจนรอบนะ รอบฐานที่เราเอามานะคะ ขนาดก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าชอบใหญ่ชอบเล็กนะคะ เราก็หาอะไรที่มันเป็นกลมๆตามที่เรา อยากได้ขนาดมันนะคะ แล้วก็เรียงไปค่ะ รอบแรกเราก็เรียงเสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นเป็นรอบที่2นะคะ ทุกคน รอบนี้จะเป็นรอบที่2ค่ะ เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนให้มันเต็มเลยค่ะ เต็มพิมพ์ที่เราเอามานะคะ ทุกคน ยัดลงไปให้แน่นๆนะคะ แล้วเราก็เอาออกจากพิมพ์นะ เราตั้งพักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับฐานกระทงของเราต่อไปเราจะทำเป็น รูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจเราก็จะตัดครึ่งโดยตัดเป็นเฉลียงนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จุ่มน้ำแล้วก็เอามาติดกัน มันก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ เราก็ทำไว้เยอะๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาตกแต่งทีหลังนะคะ ทุกคน ขนาดอาหารปลาที่เราใช้ขนาด 5 เซนนะคะ ทุกคน นี่เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ พักไว้ เดี๋ยวเราก็ จะไปทำดอกไม้นะคะ ทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทำดอกไม้ค่ะ ทุกคน เราก็ใช้แท่ง อาหารปลาไว้ตรงกลาง แล้วก็รอบๆเราก็แปะน้ำแล้วก็มาติดกันโดยใช้ทั้งหมด5แท่ง 6 แท่งนะคะ ข้างนอก ทำให้เป็นรูปกลมๆนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นดอกไม้แล้วค่ะ อันนี้เราก็ควรทำไว้หลายๆสีนะคะ ทุกคน ทำไว้ก่อนแล้วเราค่อยเอามาตกแต่งทีหลังนะคะ แล้วค่อยมาเลือกเอาว่าเราจะเอาสีอะไร แต่เวลาทำเราก็ทำไว้เยอะๆก่อนนะคะ นี่พอติดเสร็จแล้วก็เอามือบีบๆให้มันแน่นๆนะคะ อันนี้คือดอกไม้ที่เราทำไว้แล้วนะคะ หลากหลายสีเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมาก มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จเราก็จะมาตัดค่ะทุกคน จะตัดครึ่ง เท่ากับเราทำ1อันเราจะได้ดอกไม้ถึง2ดอกนะ พอเราตัดครึ่งแล้วนี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ได้2ดอกนะคะ เราทำไว้ก่อนจะใช้หรือไม่ใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน นี่สวยงามมากเลย สีสันสวยงาม เป็นดอกไม้จากอาหารปลานะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาทำก้านมันนะคะ ก็คือเอาแท่งข้าวโพดอาหารปลาน่ะ จุ่มน้ำแล้วก็เอามาเสียบตรงฐานมันนะคะ ก้นมัน ต่อไปเราจะมาทำติดรูปหัวใจรอบๆฐานกระทงนะคะ ทุกคนติดไปรอบๆเลยจุ่มน้ำแล้วก็ติดนะคะ ติดไปเรื่อยๆ ติดรอบๆแล้วก็ติดจนหมดนะคะ ทุกคน อาหารปลาเวลาโดนน้ำมันก็จะเหนียวนะคะ ทุกคนติดได้นะคะ ไม่หลุด เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะเอาดอกไม้ที่เราทำไว้พักไว้เมื่อกี้นะ คือเอาจุ่มน้ำแล้วก็มาแปะบนฐานกระทงเลยค่ะ แปะรอบๆไปเลยนะคะเอาจุ่มน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอามาจิ้มบนฐานกระทง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงหลงทางของเรานะคะ ทำง่ายมากค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลย แล้วอุปกรณ์ก็หาง่ายใช้แค่อาหารปลาอย่างเดียว เราก็สามารถทำเป็นกระทงได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ ปลาเอาไปกินนะ เวลาเราไปลอยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม แล้วก็หวังว่าจะดูกันต่อๆไปนะคะ